ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับเวลาประมาณ 11 โมงเช้าที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ <coughs> ไอราจำกัดมหาชนนะครับที่จะมา วิเคราะห์ภาพรวม พูดคุยกันแล้วก็ตอบคำถามให้กับนักลงทุน ทุกท่าน ซึ่งสามารถส่งคำถามมาได้เลยนะครับที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ไอราจำกัดมหาชน ได้โดยตรงเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามา ดู ภาพรวมกันนะครับ ก็ยังคง บรรยากาศ การขายที่ มันขายกระจายทุกกลุ่มเลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวล นะครับ ก็นำโดย หุ้นกลุ่มพลังงานนะครับสผ.เองก็ลงไป 3% นะครับไทยออยล์ก็ลงหนักนะครับ ไทยออยล์ก็ลง 3-4% นะครับ แล้วก็ อันนี้กำลังดูโครงสร้างของตลาดหุ้น ว่ามันลงแบบ ค่อนข้างซีเรียสมันกระจายทุกกลุ่มนะครับ GC ก็ลงอีก 3% นะครับอย่างที่เรียนได้ทราบแล้วนะครับว่างบเขานี่แย่สุดๆในกลุ่มปิโตรเคม ที่สำคัญมันกระจายไปนะครับมีทั้ง True CPN มันกระจายกันลงเนี่ยมันน่ากลัวนะครับ KTC ที่ลงหนักๆ AWC ก็ลง นะครับ ภาพรวมก็เลย หรือ EA นี่ผม ก็วิเคราะห์มาตลอดนะครับว่าน่าจะต่ำกว่า 60 บาท แต่ short term อาจจะมี rebound ลงมาจน oversold เยอะมากนะครับ สิ่งหนึ่ง ก็คือทุกคน ตลาดเริ่มกังวลนะครับ กับ ผลการเลือกตั้งนะครับสิ่งหนึ่งก็คือ กลัว อันดับแรกเลยก็ไม่แน่ใจว่าต้องใช้เวลานาน แค่ไหนในการจัดตั้งรัฐบาล นะครับเพราะมันมีเงื่อนไขเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ สิ่งที่กังวลสุดก็คือกลัวได้รัฐบาลเสียงข้างน้อย นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย จะทำให้ เศรษฐกิจ ยากลำบากเลยนะครับเพราะว่าจะบริหาร ประเทศยังไง ภายใต้เสียงรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับมันก็เลย แต่ภาพรวมเนี่ย ดูแล้วเนี่ยกลุ่มแบงก์จะค่อนข้าง outperform กว่าคนอื่นนะครับ วันนี้แบงก์กรุงเทพก็ยังบวกนะครับ กลุ่มไทยก็พยายามจะบวกเหมือนกัน ตลาดรวมเด้งไม่ขึ้นนะเนี่ย เด้งแล้วลงมาใหม่อีก หมดสภาพจริงๆ หลุดแล้วหลุดอีก ยังเหลือตั้ง5วันนะครับ เพราะว่า มันไม่เกี่ยวกับต่างประเทศเลยนะครับ ต่างประเทศเขาก็ซึมลงนิดหน่อย แต่ของเราลงไม่หยุดเลยนะครับวันก่อนดาวโจนส์ก็บวกตั้งเยอะเราก็ไม่รับผล ก็เริ่มลงแล้วนะ จาการ์ตา ก็คง ช่วงนี้จังหวะซื้อแบงค์นะครับก็แนะนำซื้อแบงค์เก็บเหมือนเดิม K-Bank นะครับ TTB แต่ตลาดก็ยังมีแรงขายหนักอยู่พอสมควร วอลลุ่มดันเยอะเชียว ชั่วโมงแรก 20,000 เลยนะครับ มาดูคำถาม ของเพื่อนๆนักลงทุนกันดีกว่า คุณสาครสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ คุณจารย์ชัยถาม ทอง กับทีเฟก ยังไม่มีอะไรนะครับขึ้นมาก็ยังคงน่าขายอยู่ 2,050 2,070 ยังเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งนะครับ TFEX ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวเลย ตอนลงวอลลุ่มบานเลยนะ นี่น่า ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวเลยนะครับ คุณธนันท์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ ตอนนี้ไม่มีคำถามเลยครับส่งคำถามเข้ามาได้ครับยัง มีเวลาเหลือเยอะเลยนะครับ ไปเที่ยวกันหมดแล้วมั้ง นะครับ โอเคคุณแซมมอนถาม EA กับ OR มีสัญญาณ จะ rebound แล้วนะครับ มี hammer แล้ว ให้เขา rebound บ้างลงน่าเกลียดมาก แต่ขึ้นไปก็จะเจอแนวต้าน 67 75 67.50 บาทประมาณนั้นนะครับ ก็ตั้งแต่ วันนั้นไฟไหม้ รถกอล์ฟมันก็บอกแล้วว่า มันสะเทือนความเชื่อมั่น นะครับ OR เขากำลังพยายามจะเปลี่ยนแนวโน้มอยู่นะครับ OR ซึ่งจริงๆนี่น่าจะเปลี่ยน ได้แล้วนะ ตลาดรวมมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ทยอยซื้อได้นะครับเพราะว่ามองน่าจะกลับไป 24-25 บาทใหม่ได้ครั้งหนึ่ง คุณวันนี้แชร์แล้วนะครับ ขอบคุณครับ ขอดู ในนี้ไม่มีนะ ตลาดก็มีเด้งนะครับ เด้งสองทีแล้วเหมือนกัน โดยรวมแล้วก็ เน้นโอเวอร์เวทในกลุ่มแบงก์นะครับ ในส่วนของปูนใหญ่ งบออกมาโอเคมีกำไรพิเศษ ถึง 12,000 ล้านแต่ว่ากำไรของบริษัทเองเนี่ย ไม่ค่อยโอเคนะ ไม่ค่อยโอเคเพราะว่า ทั้งปีคาดกันว่าน่าจะได้กำไร 30,000 ล้านแต่ว่าไตรมาสแรกออกมาได้แค่ 4,000 กว่าล้าน กำไรจริงๆนะครับไม่รวมกำไรพิเศษ นะครับก็เพราะฉะนั้นก็ถือว่าตรงนี้เป็นแค่ rebound ธรรมดา อาจจะได้ถึง 330 ก็แค่นั้นนะครับไม่ได้เป็น turnaround กลับเข้าสู่ขาขึ้น โอ้ที่น่าสงสาร <laughs> ลูกรัก ลงซะเละเทะ นี่แหละหุ้นปิโตรเคม เวลาลงมันก็จะลงแบบ โอเค ไม่มีอะไรแล้วเจอกันอีกทีวันจันทร์เลยนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
รู้ทันภัยร้ายจาก SMS ระวัง SMS หลอกลวงให้คลิกลิงก์ หากได้รับ SMS โดยใช้วิธีการส่งลิงก์ ห้ามกด และกรอกข้อมูลใดๆเป็นอันขาด เพราะหากกดลิงก์หรือกรอกข้อมูลส่วนตัวจะทำให้สูญเสียเงิน และถูกนำข้อมูลส่วนตัวไปใช้ก่อความเสียหายได้ หากได้รับ SMS ที่ไม่น่าไว้ใจ ควรจะตรวจเช็คกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้แน่ใจก่อน เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเอง ไม่คลิกลิงก์ ไม่กด ไม่กรอกข้อมูล อย่าหลงกลมิจฉาชีพ